เลยข้างบนแม่เอาเจ็ดศูนย์เก้าครับ
อ๋อแม่
แม่ฝันครับ
น้อยเก่งจังเลย
แล้วข้างล่างน้อยให้เจ็ดแปดแต่มันออกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้าน้อยเป็นตัวเน้นตัววงกลมเลยน้อยเก่งมากน้อยเอาอยู่งวดนี้
ครับ ครับ น้อยพ่อเจ้าเนี่ยถ้าแม่มีตังค์แม่ถูกหลายบาทเลยครับแม่ไม่มีตังค์ครับแม่ใจดีแม่โกหกพ่อครับ
จ้า
เขาบอกงูกัดครับ เขาบอกไปซื้อหวยเจ็ดแปดนะคะแม่บอกในตลาดติ้มเลยแล้วเขาลูกเขาถูกงูกัดแม่ควักตังค์ให้เขาไปอีกห้าร้อยคร
น่า นั่น โอ้แม่ใจัดีช่วยเขาใช่ไหมเนี่ย
บ ก็ ก็เขาเคยดีกับแม่ครับ
อ๋อ
โอ้ยพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้
น้อยเก่งมากงวดนี้น้อยเก่งมาก
พ่อพรุ่งนี้หนูมาเขียน เขียนเจ็ดหกตัวให้นะครับจะได้รีบไปซื้อกันครับ หรือให้น้อยนอนสักคืนนึงก่อนเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ครับ
พรุ่งนี้น้อยมาเขียนให้ใช่ไหมหกตัว
พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้น้อยมาเขียนให้หกตัว
อ๋อเวลากี่โมงเนาะ
ก็พรุ่งนี้น้อยจะไปกินน้องกุมารมาหาครับบอกว่า จะไปโน่นครับไปกินกันที่วัดกลับมาจะมานี่ครับมาหาพ่อ
ครับ
จะมาเขียนให้เลยครับ
ครับ
เก่งเก่งเก่งน้อยเก่งจังเลย น้อยขึ้นไปเอาแล้วทีนี้มาตัวเน้นด้วยตัววงกลมด้วยน้อย
น้อยเริ่มให้แล้ว เดี๋ยวน้อยให้แล้วครับ
ถูกร้อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวน้อยให้แล้วครับ
น่าน้อยเก่งน้อยเก่ง
งวดนี้ถ้าไม่ผิด น้อยบอกไม่ต้องกลับหรอกต่อไปนี้จะเอาอย่างตัวเดียวตัวเดียวแล้วครับ
กลับกลับแหลกกันไว้น้อย กลับไว้ดีกว่า
แต่น้อยขอให้สองหางนะพ่อต่อไปเนี่ย แล้ววงวงหางหนึ่งปล่อยหางหนึ่งน้อยจะมากันแบบใหม่น้องจ๋าพ่อเอานมให้น้องกินหน่อยทีนะ
ได้
อ่าน้องมาน้องมา
ต้องซื้อต้องซื้อใหม่ไหมเลย
อู้ไม่ต้องซื้อครับ
กุมารมา
เดี๋ยวน้อยก็จะไปกับน้องครับ ไปเดี๋ยวหนูก็ต้องไป
น้อยไม่แบ่งน้องกินบ้าง
ครับเดี๋ยวเอานี่ก็ได้ครับ
อันนี้
ไม่ต้องครับเดี๋ยวที่นี้ไว้ให้หนูพรุ่งนี้ครับ
หนูซื้อใหม่เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาเขียนให้พ่อหกตัวกับสามตัวครับ
สามตัวล่างหรือสามตัวบน
สามตัวล่างครับไม่รู้ถ้าดวงดีก็ถูก ลอตเตอรี่ครับ <laughs> ถ้าดวงดีให้หนูเขียนเลยไหม
มันจะสับสนเนาะ
โอ้ แต่หวยเพิ่งออกเนาะแม่
เนี่ย
จ้าหวยเพิ่งออกยังไม่
เนาะ
แล้วก็จะ
ครับ
พรุ่ง
เดี๋ยว
ไม่เชื่อเออพรุ่งนี้ดี
นี้เนาะพรุ่งนี้นะ
ครับ
กว่า
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี รอให้ เอฟ ซี กดรอไว้ก่อน
ครับ ก็หนูจะให้พรุ่งนี้ครับหนูจะเขียนให้ เดี๋ยวจะเขียนให้หกตัวครับอีรุ่นนั้นหนูเขียนให้หกตัวมันก็ออกเก้า หนูเขียนไว้เก้าอะไรเนาะมันก็ออก
เก้าสามเจ็ด
มันก็ออกครับ
ออกสามตัวท้ายสามตัว
สามตัวล่าง
ครับสามตัว
ท้าย
อ๋อ
ท้ายครับ
โอ้สามตัวหน้าสามตัวหน้า
ตอนนั้น เนาะมันก็ออกครับ
นะเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ก้อย เขียนให้ก็เนาะ
พวกนี้
เดี๋ยวเอานมมาฝาก
พวกนี้ก็น้อยจะมาน้อยจะไปนี่น้องมาแล้วน้องดีใจ
อืม
ว่าพี่ให้ถูกทั้งศูนย์เก้าทั้ง ทั้งจิตแปดเลยครับ
น้อยเก่ง
น้อยดีเขาดีใจกันครับเขามาเชิญตัวน้อยไปที่วัดนู้นครับเดี๋ยวต้องนี่น้อยบอกหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อว่าไอ้น้อยมึงกระโดดโลดเต้นอะไร หลวงพ่อว่าใหญ่เลยครับหลวงพ่อหนูก็บอกหลวงพ่อครับให้หนูไปกับน้องก่อนนะครับน้องจะชวนเอาไปหาหลวงพ่อที่วัดใจครับ
<laughs> วัดใจ
หนูยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยครับเนี่ยครับวัดใจอะครับ เดี๋ยวหนูจะไปแล้วก็ หนูขอหลวงพ่อไปนอนค้างคืนคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาก็จะมาเขียนให้พ่อให้แม่เลยครับพรุ่งนี้ครับ
จ้า เดี๋ยวให้เอฟ ซี กดรอไว้ใครที่
ครับพรุ่งนี้
ที่รอไอ้น้อย
น้อยจะมาเขียนให้หกตัวครับ ให้ตัดลิ้นซื้อลอตเตอรี่สามตัวครับหน้าหลังครับพรุ่งนี้น้อยมา
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกับแม่มาจะเอานมมาฝากเนาะ
ครับ พ่อไม่ต้องซื้อมาแล้วครับพ่อไม่มีตังค์ครับ เดี๋ยวแม่ไปซื้อเองแต่เขาก็ต้องหักแม่หมดแม่ใจดีแม่ชอบ
จ้าแม่ใจดี
แม่วันนี้แม่ก็ พอเขาบอกทำบุญแม่ก็ใส่เลยใส่เลยครับ
จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามให้ให้เอฟ
แม่ใจดีครับ
ซี กดรอ
เดี๋ยวงวดหน้าหนูให้ สองหางอีกครับถ้าไม่ได้สองก็สามครับแล้วจะวุ้งให้อย่างเงี้ยครับ
จ้า ให้ เอฟ ซี กดรอ เอฟ ซี ท่านใดมีโชค อยากจะซื้อนมให้กุมารไอ้น้อยก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้ะวันนี้ไอ้น้อยเก่งมาก
แม่
กุมารน้องน้อยสุดหล่ออ่ะแม่ขอ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหนูหนูจะมาเขียนหกตัวให้ครับหนูจะไปก่อนน้องรอนะพ่อ
จ้า
คร
ไปกันัก่อนครับนี่แม่ถูกทั้งศูนย์เก้า
บ
แล้วก็ถูกคู่หน้าห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดครับแม่ถูกหมดเลย ที่น้อยให้แล้วมาโค้งสุดท้ายวันนี้น้อยมาตอนเที่ยงน้อยก็บอกแล้วต้องมาตอนเที่ยง
จ้า
น้อยมาวงให้เจ็ดแปดแต่มันออกแปดเจ็ดอุ้ย
จ้า ดีใจดีใจ
ออกตัวกลับอีก ออกตัวกลับก็ถูกนะพ่อเนาะ
ถูกตะกลับกระถูกเหมือนเดิมจ้
เนาะแม่เนาะ
ค
า
โอ้
รับ
ครับเนาะหนูน้อยจะไปกับน้องก่อนนะครับ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้อยมาเขียนให้ครับสวัสดีครับ
อ่า จ้าสวัสดี
แม่ อู้พี่
อ่ะ
พี่ครับ พี่กินนมครับพี่เดินมาหน้าแดงเลย
ได้อยู่
ครับ
ครับพี่กินนมัพี่
คร บอืม
พี่พี่
อ่าให้ท่านผู้ชม
พี่
นี่หงอน
นะจ๊ะกดรอไว้
น้อยให้
หงอนมัน
เนาะพรุ่งนี้เนาะ
ลงไปลายกลุ่มไปแล้วหวยหงอนลงไป
กุมารน้องน้อยสุดหล่อนะจ๊ะกุมาร
ครับ
เจ็ดเก้า
น้องน้อยจะมา
ครับ
ให้หกตัวพรุ่งนี้นะจ๊ะ
แต่วันนี้ก็ลองซื้อดูก่อน
ครับ
อ่า
สวัสดีครั
จ้าไปแล้วน้องน้อยไปแล้วเดี๋ยว
บ
ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะกดรอไว้เด้อพรุ่งนี้ป้าโยจะมาตามเนาะจ๊ะ ของ
อืม
น้องน้อยเนาะน้องน้อยกุมารน้องน้อยจะมาเขียนให้
มาทำไมอีกเลยเนี่ย
จะมาเขียนให้หกตัวเนาะพรุ่งนี้
ตอนแรกมันจะใส่เนี่ยมันติดกันกันมัน
ไอ้น้อยมาอีกแล้ว
จ้ากุมารน้องน้อยมา
โอ้มัน
อุ้ยข้ากันหืม
เอฟ ซี กดรอไว้เด้อ
ฝันก็ กงๆเลย
สำหรับวันนี้เนาะท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดมีโชคกับกุมารน้องน้อยเนาะอยากจะซื้อนมเนาะจะให้กุมารน้องน้อยก็ทักแชทมาได้เนาะจะหาประโยชน์เด้อจะท่านผู้ชม
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
เดี๋ยวประโยชน์จะตามให้ท่านผู้ชมอีกเนาะสำหรับแนวทางกุมารน้องน้อยเนาะอย่าลืมกดรอไว้เด้อจ้าเพราะ
คนต่างทองถูกไหมนะ
นั่นแหละ
ว่าพรุ่งนี้กุมารน้องน้อยจะมาเขียนให้หกตัวจ้า
เลี้ยงหวยหมอเล่าวันนี้นะวันเนี้ยตอนเย็นเนี่ย
อ่ะสำหรับวันนี้เนาะประโยชน์ก็ขอลำลาท่านผู้ชมก่อนเนาะจ้าสวัสดีค่ะ
เออซื้อติดไว้นิดหน่อยถ้าไม่วันนี้ก็